สวัสดีครับพบกับแทนกับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 22 มีนาคมนะครับ วันจันทร์ที่ 22 หวยลาวนะครับ รอบที่แล้วออกอะไร 6672 ใช่ไหม บน 672 ล่าง 66 รอบนี้นะครับผมเด่น 09 นะครับผมไปกับ 1 5 7 8 ครับ 0 นะครับ 09 นะครับผม 01ขอโทษนะ 01 05 07 08 เนาะ9 มา 91 ครับ 95 97 98 100 2 ครับ209 นะครับผม 201 205 นะครับ 207 208 291 นะครับ 295 297 นะครับ 298 เน้นนะครับผม 05 08 นะครับ 205 กับ 208 นะครับ หลักพันนะครับคือ 10 ล่าง 10 ล่างใส่ 3 ครับ 3205 นะครับผม 3208 เนาะข้างล่างก็คือชุดล่าง 32 นะ อันนี้ก็คือ 32 เน้นล่างนะครับที่เหลือ 2508 นี่เน้นบน เอาเป็นว่าสำหรับหวยลาวพัฒนาสรุปออกมาแบบนี้นะครับผมโชคดีครับ